สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน ในช่องยาย Saoyai Channel พาพี่น้องมาแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้พามากินเมนูอีสาน นั่นล่ะค่ะเมนูอีสาน อยากกินอันนี้ค่ะพี่น้องหนึ่งหนึ่งปลาดุกหมักไว้สองคืนค่ะพี่น้องปลาดุก หมักใส่อ่าขมิ้นค่ะพี่น้องมึง ใส่เอ่ออิหยังก็ พริกไทยแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขมิ้นค่ะพี่น้องเบิ่งสีเหลืองอุยหุยอยู่เพิ่งเสร็จฮ้อนๆอื้อหนังติด <laughs> แล้วตำแจ่วบะเขือเทศค่ะพี่น้องเนี่ย แจ่วอีสานเนาะตำแจ่วบะเขือเทศแล้วก็ผัก ผักลวกค่ะพี่น้องบ่ต้องบ่ได้เอาลงไปนึ่งนำกันนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พาพี่น้องแวะมาเที่ยวอีสานคือเก่า มาค่ะมา ตั้งแต่ลงคลิปตอนนั้นค่ะพี่น้องกินหอยไอ้นั่นน่ะ เว้าให้พี่น้องฟัง ว่าอันหมู่เพื่อนร่วมงาน ติดโควิดค่ะพี่น้อง เอ่อ มื้อสองมื้อมานี่ ยายสาวมีความรู้สึกว่าแบบ บ่ค่อยดีค่ะพี่น้องก็เลยบ่บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อวานมื้อก่อนสองมื้อละ นั่นล่ะค่ะ ย้านนะคะย้านเพราะว่าเฮ็ดงานติดกันเลยนั่นล่ะค่ะรู้สึกเจ็บคอปวดเมื่อยไปหมดเนี่ยตอนเนี้ย มื้อนี้ยังลังเลว่าสิไปเฮ็ดงานบ่ไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะเมื่อย มาโมหลาย มากินนำกันค่ะพี่น้องมา ขัวแจ่วมึงเนาะ ปวดหัว เจ็บคอ ปวดเมื่อย มันแม่นอาการบ่คะพี่น้อง หืมผัก บรอกโคลีบวบ บวบขาวค่ะพี่น้องกะหล่ำแล้วก็เห็ด เห็ดปารีสทำเป็นเห็ด แครอท มา แซ่บๆ ปลาดุก หืม หนังก็ติดมือ อร่อยมาก หนังปลาเขาติดนิ้ว แซ่บๆหอมหอมขมิ้น มันดู เนื้อเหลืองขมิ้น อืม บ่ได้นึ่งปลากินโดนเนาะ ผักบ่ได้นึ่งเอาค่ะพี่น้องลวกเอากรอบๆ อืม มักกรอบๆบ่มักเละ อืม แซ่บ เมนูนี้แซ่บคัก ก้าง อืม มะเขือเทศ เหตุผลที่ใส่ช้อนค่ะพี่น้อง หนังปลาดุกเขาอะมันเหนียว หยิบเข้าไปมันติดมือ แซ่บ หอม สมุนไพร ข้าวเหนียวก็เหนียวเหนียว มักข้าวเนื้อมักได้สองคืน แซ่บ อิ่มค่ะ กินปลาหมดเกือบสองตัว เนี่ย เหลือแต่เศษเศษหางๆมันค่ะพี่น้องไว้ถ้าเล็มยามแลง บ่ได้ถิ่มเด้อค่ะ ไว้ถ้าเล็มยามแลงหลังกะจากกลับมาจากเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไอ้ยายสาวสิได้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะไว้พ้อกันคราวหน้าค่ะพี่น้อง ยายฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้องถ้ามัก เอ่อและที่สำคัญกดกระดิ่งค่ะเพื่อสิบ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆค่ะพี่น้อง และ ในช่องยาย Saoyai Channel สิได้มีอั่นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องมาเบิ่งต่อๆไปค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย